갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내.
วันนี้นะคะ ครูอ้อพามาดู ค้างผักนะคะ ค้างดอกสลิดนะคะ ปลูกไว้นานแล้วดอกสลิดนะคะ ยังไม่ได้เริ่มทำค้างให้มันเลยนะคะ วันนี้ก็เลยทำค้างให้ผักสลิดนะคะ เพราะว่า <laughs> ถ้าเราไม่ทำค้างให้มันเนี่ย มันก็จะไม่เลื้อยขึ้นไปออกดอกให้เรากินนะคะ เนี่ย หรือว่าเรียกอีกอย่างก็คือดอกขจรใช่ไหมคะ ดอกมันกินอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราไปใส่ต้มจืดก็ได้ ไปทำเมนูต้มจืดผัดก็ได้นะคะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ หรือจะไปใส่ เอาไปใส่อะไรนะ สุกี้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ มือแม็กรสน้ำผัก ชอบมาก เมื่อวานได้ไปทำ เมื่อวานนี้มีใครมาทำซุ้มให้นะ มี อ๋อ ซุ้มผัก ใช่ไหมลูก อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ดอกอะไร ดอกสลิด เหรอครับ อ๋อ มันจะขึ้นไปโตตรงนี้ ใช่ไหม รดที่พื้นนี่ครับรดที่พื้นนี่ลูกที่ เงาผักอ่ะ ต้นผักอ่ะข้างล่างอ่ะ เขือเปราะนะคะ กินไม่ทันเลย มาเก็บมะเขือไหม เก็บมะเขือไปกินไหมลูก มาร์คชอบกินไหมครับ
ดอกมันอะ
ไหน เดี๋ยวดอกมันหลุดลูกอย่าไปจับมัน ป้าไปรดไอ้ต้นมะเขือพวงให้แม่หน่อยนู่นน่ะ หลังบ้านปะลากน้ำลากสายน้ำมาปะไม่ต้องวิ่งเดินไปเดินไปเดี๋ยวสะดุด อันนี้ก็จะเป็นดอกชมจันทร์นะคะ เป็นยาระบายนะคะ อันนี้เริ่มออกดอกใหม่แล้วนะคะ อันนี้คือเมล็ดมันนะคะ เราเอาไปเพาะต้นกล้าได้นะคะ อันนี้ มะละนะคะ ไม่ได้ค่อยได้เก็บกินเลยเพราะว่าครูอ้อมไม่มีเวลาค่ะ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วค่ะ พอดีไปเป็นครูสอน แล้วก็ต้องไปเรียนป.บัณฑิตด้วยก็เลยไม่มีเวลาดูแลเขาค่ะ พอได้เก็บ กินบ้างค่ะ มะเขือ ก็ลูกโตมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาทานนะคะ เยอะมากมะเขือยาวสีเขียวนะคะ อันนี้มะเขือยาวสีม่วงลูก รดน้ำอะไรครับ
มะเขือพวง
มะเขือพวง โอ้โห เก่งมาก ดูมะนาวแม่ออกดอกเยอะเลยลูก แล้วจะติดลูกหรือเปล่าหรือไม่รู้ว่าปีนี้ว่าจะฉีด น้ำสมุนไพรให้เขาหน่อยค่ะ เมื่อก่อนต้นมะนาวต้นนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ พอดีใช้แมคโคร ย้ายเข้ามานี่ ไอ้ ต้นตำลึงขึ้นไปพันข้างบนว่าจะดึงไม่ได้ดึงออกเลย ดอกกำลังติดดึงมานี่ดอกกูจะหลุดลง <laughs> มาด้วยแน่เลยค่ะโอ้ยดอกออกเยอะมากค่ะ ต้องเก็บผักไปมั่งแล้วเนี่ย
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.
I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아.